ดูแลสองอวัยวะนี้ให้ดีลดกรดยูริกได้ครับและสองอวัยวะที่ว่านั้นก็คือตับและไตนั่นเองอันแรกเลยคือตับครับหากตับทำงานเพี้ยนไปจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งในตับที่ชื่อว่า xanthine oxidase หรือ เอ็กซ์ โอ ดี ขยันทำงานมากเกินไปและเจ้าเอนไซม์ตัวนี้จะผลิตกรดยูริกให้สูงขึ้นส่งผลให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคเกาต์นั่นเองครับและอวัยวะที่สองคือไตครับเพราะไตสามารถช่วยขับกรดยูริกได้ถ้าไตดีก็จะขับกรดยูริกออกทำให้ยูริกน้อยลงลดความเสี่ยงเกาต์ได้และสองตัวช่วยนี้เลยช่วยดูแลตับและไตลดยูริกได้ครับตัวช่วยแรกคือเห็ดหลินจือแดง Ganoderma lucidum มีงานวิจัยว่าส่งเสริมสุขภาพตับให้เป็นปกติทำให้เอนไซม์ เอ็กซ์ โอ ดี หรือ xanthine oxidase ไม่ขยันทำงานเกินไปไม่ผลิตยูริกเยอะจนเกินไปทำให้ลดความเสี่ยงเกาต์ได้และสองคือเห็ดถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบต Cordyceps sinensis ช่วยส่งเสริมสุขภาพไตโดยส่งเสริมในส่วนของ ยู อาร์ เอ ที หรือ Uric Acid Transporter ครับซึ่งเป็นตัวขับยูริกออกให้ทำงานได้ดีขึ้นยูริกออกไปมากขึ้นก็เหลือน้อยลงเสี่ยงเกาต์น้อยลงและนี่คือสองอวัยวะที่ต้องดูแลเพื่อลดกรดยูริกคือตับและไตเห็ดหลินจือแดงช่วยทำให้ตับทำงานเป็นปกติ xanthine oxidase ไม่ขยันเกินไม่ผลิตยูริกเยอะเกินลดความเสี่ยงเกาต์ได้และสองคือ Cordyceps sinensis เห็ดถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตช่วยเพิ่มการขับยูริกออกทางไตได้ก็ช่วยลดความเสี่ยงของเกาต์ลงนั่นเองครับ